สวัสดีครับก็ต่อเนื่องกันเป็นคลิปที่สองนะกับเจ้า KUBOTA L สี่ เจ็ดศูนย์แปด ใส่โดโลไมต์ในสวนปาล์มแปลงดินแดง พันสุราษฎร์หนึ่งและสองเอ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็เจอเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ บอกได้คำเดียวว่าคละคลุ้งกันเลยทีเดียวเชียว นะ ทำไมกล้องมันสั่นจัง <coughs> โอ้โหฝุ่น นะต้องปิดจมูกกันเลยทีเดียวเชียว นี่ นี่คือขั้นตอนการใส่นะโทรศัพท์ก็ติดฝุ่นโดโลไมต์หมดแล้ว เป็น ปูนขาว ไม่ใช่สิเขาเรียกว่ามันสรรพคุณคล้ายๆปูนขาวนะแต่ว่า แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง <laughs> นะครับถ้าคนศึกษาให้ดีเนี่ยมันก็จะคนละเรื่องกันเลยนะกับปูนขาว นะปูนขาวใส่แล้วจะร้อนนะครับ แต่เนี่ยมันจะเย็น <laughs> นะไม่ค่อยเป็นพิษไม่ค่อย มันฆ่าเชื้อน่าจะไม่ได้นะผมว่าน่าจะฆ่าเชื้อไม่ได้ นะเพราะว่ามันเป็นโดโลไมต์ปรับค่า พี เอช อย่างเดียว นะเป็นฤทธิ์เย็นนะถ้าฤทธิ์ร้อนเนี่ยน่าจะปูนขาว ปูนขาวเนี่ยร้อนเลยนะใส่บางทีนะ ใส่ด้วยแทรกเตอร์ก็จะรวดเร็วว่องไวนะ อาจจะไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่นะ อาจจะสูญเสียไปบนอากาศบ้างก็ไม่เป็นไร ให้โชเฟอร์ใส่นะ วันนี้ที่ใส่ปุ๋ยโดโลไมต์ปูนโดโลไมต์เนี่ย เป็นวันที่เจ็ดเอ้ยไม่ใช่สิวันที่หกธันวาคมสองพันยี่สิบสี่ นะใส่สิ้นปีกันเลยทีเดียวเชียว ทำไงได้นะฝนตกต้องตามไม่ไม่ตามฤดูกาลนะช่วงนี้ฝนมาช้า ถนอมบ้านเรานะ เปิดทางเดียวนะระดับ เจ็ดปาล์มเล็กระดับแปดปาล์มใหญ่ ลากเทรลเลอร์มานะแปลงนี้ เนี่ยถ้ามีเครื่องหว่านปุ๋ยบวกกับแทรกเตอร์ มันก็จะรวดเร็วนะนี่ถ้าใส่คนเนี่ยน่าจะแพงน่าดูเลย มือสั่นกันเลยทีเดียวเชียว เนี่ยถ้าใส่ปูนเนี่ยเราจะเอนลงไปข้างหลังนิดนึงนั่นเลย โอ้เหมือนเยอะเลยว่ะ แต่มันก็จะได้แนวแบบนี้เลย โอ้โห เนี่ยที่ดินแดงเนี่ยมันจะมีพวกเนินปลวกเยอะนั่นเลย ก็จะ <laughs> ลำบากนิดนึง ไอ้นี่กะว่าจะล้มทิ้งแล้วนะแต่ว่ามันเป็นทลายใช้ได้เลยนะรอบหนึ่งก็ประมาณ สี่ห้าร้อยโลก็ถือว่าใช้ได้ นะเก็บไว้ก่อนนะครับช่วงนี้ปาล์มแพงราคาปาล์มวันนี้นะครับ วันที่ หก ธันวาสองพันยี่สิบสี่นะครับก็ เจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะที่ไหนราคาไหนลองคอมเมนต์กันหน่อยโอ้โหต้องเขย่ากันเลยทีเดียวเชียว นะบางจังหวะเนี่ย มันก็จะเกาะขอบขอบเครื่องหว่านปุ๋ยนะ ไอโดโลไมต์เนี่ยมันต้องเขย่าเขย่านิดนึงนะพอเรามันใกล้จะหมดเนี่ยมันจะเกาะขอบ นะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพูดถึงเครื่องหว่านปุ๋ย เอฟ เอส สามร้อยนะข้อดีข้อเสียหลังจากใช้งานมากี่ปีแล้วไม่รู้นะ หมดหรือยังวะ อ๋อเดี๋ยวต้องไปวิ่งที่นู่น น่าจะใกล้หมดแล้ว พอดีเลยนะ ถังเครื่องหว่านปุ๋ย เอฟ เอส สามร้อยเนี่ยมันบรรจุปุ๋ยได้สามสิบลิตร หรือว่าสามร้อยกิโลแหละ เหลือแถวเดียวแล้วโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม สั้นหน่อยนะคลิปนี้